สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ แอดมินก็ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของงวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ42เข้านะคะตัวชอบเนาะแอดมินเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ64นี้ไม่เข้านะคะให้รูด4นะพี่น้อง ตารางกำลังวันเข้านะคะ64เต็มเต็มเนาะ ถ้าตารางเข้าได้เฮหมดเลยนะคะบนล่างถ้าใครจับในตารางนะคะแต่แอดมินให้เด่น4นะคะแต่แอดมินเจาะไม่เข้าเสียดายมากเลยนะคะ ถ้าสายรูดนะได้เฮทุกคนนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแอดมินถึงบอกนะคะตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้านะคะไม่ต้องพูดถึงนะคะยากแน่นอนนะคะส่วนโอกาสหลุดนี้ มีเยอะนะคะเนาะ แต่แอดมินก็พยายามทำเต็มที่นะคะขอให้มานะคะแต่เข้าตัวเด่นก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องจ๋า <coughs> ถ้าใครรูดนะคะเข้าแบบ6ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันดีกว่านะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 4 2 0 8 6 9นะคะ แอดมินให้เด่น0กับ8นะคะเด่น0และเด่น8นะคะ เด่น0นะคะก็จะมี 0 2 0 4 0 6นะคะ ถ้ามี06นะคะแอดมินก็ให้ตามเป็น09ด้วยนะคะ09เนาะ ส่วนเด่น8นะคะก็จะมี 80 82 84สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น มี10นะคะ แล้วก็จะเป็น68นะคะ แล้วก็จะมี42 46นะคะไม่แน่นะคะจะตามมาหลอกหลอนอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็อย่าลืม98ใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปได้เลยนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลก็จะมีใครชอบเบิ้ลนะแอดมินแนะนำให้รูดเบิ้ลนะคะสำหรับอันนี้เนาะ ก็จะมี00นะคะ66 88นะคะแล้วก็99นะคะแอดมินแนะนำรูดเบิ้ลเนาะเผื่อเบิ้ลมานะคะ แอดมินคำนวณมามีแต่เบิ้ลนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น6090นะคะ8228 8448นะคะ แล้วก็จะเป็น4224แล้วก็6886นะ1 2 3 4 5จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ มีแถมมีแถมฮันนี่ฮันนี่มีแถมนะ3003นะคะ ก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า